ยังขึ้นไม่หนำใจ ราคาทองคำตลาดโลกยังคงเดินหน้าทุบสถิติ สูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์อย่างต่อเนื่องครับ เช้าวันนี้ 23 กันยายน 67 ราคาทองคำของไทยปรับเพิ่มขึ้น 100 บาท รูปพรรณขายออกบาทละ 41,400 ทองคำแท่งขายออกบาทละ 40,900 บาท เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทองคำตลาดโลก Gold Spot ทำจุดสูงสุดในประวัติศาสตร์เอาไว้อยู่ที่ 2,625 พอมาเช้าวันจันทร์เดินหน้าบวกต่อ จุดสูงสุดใหม่ก็คือ 2,631 นะครับ เนื่องจากทิศทางดอกเบี้ยขาลงของสหรัฐที่ทำให้เงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลง รวมไปถึงความตึงเครียดในตะวันออกกลางที่มีโอกาสครับ การสู้รบกันระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮิสบุลเลาะห์ในเลบานอน อาจจะยกระดับการใช้อาวุธหนัก แล้วก็ขยายวงกว้างเพิ่มมากขึ้น จึงทำให้ตอนนี้กรอบของราคาทองคำตลาดโลก Gold Spot อยู่ในช่วง 2,600 ถึง 2,630 2,650 นะครับแล้วอีกด้านหนึ่งครับเงินดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าลงนั้นทำให้เงินบาทของเรายังคงเดินหน้าแข็งค่าขึ้นต่อเนื่อง แล้วแข็งค่าสุดในรอบ 19 เดือนนะครับอยู่แถวแถว 32 บาท 90 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐแล้วครับทองคำของไทยก็เลยขึ้นอย่างเชื่องช้าเหลือเกินครับส่วนปัจจัยต้องจับตาดูในรอบสัปดาห์นี้ครับก็คือการแถลงของประธานเฟดสาขาต่างๆ รวมถึงการประกาศตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจของสหรัฐอย่างวันที่ 23 กันยายนครับจะมีการประกาศดัชนี PMI ภาคการผลิต PMI ภาคบริการ จากนั้น 24 กันยายน ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค 26 กันยายน GDP ไตรมาส 2 ประมาณการครั้งสุดท้ายจำนวนขอรับสวัสดิการกรณีว่างงานรายสัปดาห์ 27 กันยายนครับดัชนีราคาการใช้จ่ายด้านการบริโภคส่วนบุคคลหรือ PCE พื้นฐานเดือนสิงหาคม ส่วนกรอบของราคาทองคำไทยนะครับอยู่ในช่วง 4,500 ถึง 41,000 บาทครับเพื่อนๆแหละครับมีมุมมองอย่างไรต่อทิศทางแนวโน้ม ราคาทองคำตลาดโลก Gold Spot จุดสูงสุดรอบใหม่จะไปไกลขนาดไหน แล้วถ้าเกิดจะย่อแนวรับสำคัญอยู่จุดไหน รวมถึงทองของไทยด้วย บอกเล่าแลกเปลี่ยนมุมมองเข้ามาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ